มีความหวังอยู่ ความหวังหมู่บ้าน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะ ได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่ อีกทีนึงให้เป็นลูกรักเลย โอ้ย อะไรนะเนี่ย มีให้ลุ้นอีก มาอีกทีลูก มาอีกทีให้เป็นลูกรักเลย ไอ้เหี้ยแม่งเข้าเบิ้ล เอา5ตัวอีก โอ้โห เดี๋ยวนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับอากวยในช่อง 78 สปินกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมฮะเราก็จะมาพิสูจน์กันในเกมผู้ชนะแห่งความเร็วนั่นเองครับผมซึ่งมาในวันนี้มาในทุน 5,000 บาทครับซึ่งเราจะมาซื้อในไม้เดียวจบนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ปั่นขี้เกลือกันเหมือนเดิมฮะ10 รอบในการปั่นออโต้10 รอบไป Let's go เหมือนเดิมฮะเราก็จะฝากกันนะครับคือมีกลุ่มโบนัสฟรีฮะอยู่ตรง ใต้คอมเมนต์ ที่ปักหมุดไว้เลยนะครับผมตามลิงก์มาได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะแจ้งเวลาปั่นสล็อตนะครับหรือว่าเรื่องราวของสล็อตข่าวสารนั่นเอง อ่ะ4 รอบละ ดูตรงเกมนี้เราจะเหมือนเสียตังค์ฟรีกันนะครับ โอ้โหปั่น10 รอบ 5,000 เหลือ 4,000 มันน่าซื้อจริงๆเลย ลอง ตังเหลือ 4,000 ก็น่าจะต้องซื้อในเบ็ด90 บาทนั่นเองครับผม ไม่พออีกโถ่เอ้ย70 บาท 3,500 80 บาทเท่าไหร่ อ่ะ 4,000 ถ้วนฮะวันนี้เราจะมาซื้อในเบ็ด80 บาทครับค่าใช้จ่ายก็ 4,000 ถ้วนฮะไปพิสูจน์กันเหมือนเดิม Let's go 5 ตัวบอก5 ตัวบอก ไม่มีวี่แววเลย เสียงยังซิ่ง มันจะนิ่งหรือมันจะไป <laughs> โอ้โหให้มา8 รอบ รอบแรกก็ทำเบ้าซะแล้ว โอ้โห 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 <laughs> โอ้โห มันทำกันได้ลงคอได้ยังไง จิตใจมันทำด้วยอะไร เดี๋ยวนะได้เท่าไหร่อ่ะ เอา เมกะ 3,360 บาท เลยอีกที่นึงขอทุนคืนเถอะสัญญาจะเป็นเด็กดี โอ้โห เจ็บไม่จำมันต้องซ้ำกันอีกรอบ <laughs> เกมนี้นะครับขาดทุนครับซื้อไป 4,000 นะครับได้มา 3,500 บาท สงสัยมันต้องซ้ำครับผมว่ามันต้องซ้ำอะ ไม่เจ็บไม่จำอะ เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไป จะได้นอนตาหลับกันสักที ไปลูก ไม่ต้องมาทำให้อยากแล้วก็จากไปรู้อยู่แล้วว่าไม่ให้ก็ไปเถอะ อ่ะ8รอบเหมือนเดิม เหลือ200แล้วเด้อ เอามา 5,000 เด้อ เฮ้ย ดอกแรก490ดอกต่อไป ใช่ว่าจะได้ ดอกต่อไป ก็ไม่มีวี่แวว โอ้โห เฮ้ย มีความหวังอยู่ ความหวังหมู่บ้านเฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะ รางวัลเมกะ 2,646 บาทนะครับผมแถมยังเข้า scatter อีก5ตัว โอ้ my god อย่างนี้ก็พอคุ้มหน่อยเอามา 5,000 โถเอ้ย เดี๋ยวนะ คือจะไหลแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้นะ โอ้โห คูณ19แล้ว ให้มันตื่นเต้นน้อย ขาดทุนอยู่ขาดทุนอยู่ ขาดทุนอยู่ อ่ะ รางวัลก้อนโตมาแล้ว มาลุ้นกัน ได้มาอีก 3,325 บาท เฮ้ย กำไรแล้วงั้นกำไร 2,000 เหลืออีก5รอบนะฮะซึ่งมาลุ้นกัน เฮ้ยวายต้องลงแล้ว คูณ30ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย เฮ้ย Y มา K ลูก K สวยๆเน้นๆไปอีกทีนึง อีกทีนึง คูณ33อะไรครับเนี่ย 17,094 บาทโอ้ my god เฮ้ยแบบนี้คุ้มโอ้โห แบบนี้พอให้อภัยกันได้ โอ้ไปต่อกันได้แบบนี้ไปต่อกันได้ถ้าอีกทีเป็นลูกรัก โอ้โห ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ อีกทีนึงให้เป็นลูกรักเลย โอ้ย อะไรนะเนี่ย ได้มาอีก 1,500 แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามี scatter เข้ามาอีกนะครับ เราได้อีกเพิ่มอีก10รอบหรือ8รอบอ่ะอ๋อได้อีก8รอบ ซิ่งกันเลยทีนี้ซิ่งกันเลย เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งบ่นไปหยกๆว่าทุน500เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ มีให้ลุ้นอีก มาอีกทีลูกมาอีกทีให้เป็นลูกรักเลย ไอ้เหี้ยแม่งเข้าเบิ้ล เอา5ตัวอีกโอ้โหเดี๋ยวนะ เอาหมุนให้มันตายไปข้างนึงเลยวันนี้ เอา เหลืออีก18ที เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้มาอีก 6,000 เมกะอีก 6,000 นะครับผม เหลืออีก18ครั้งนะฮะแล้วก็กำไรไปแล้ว 35,000 บาท เมื่อกี้เพิ่งบ่นไปหยกๆโอ้โหนี่ เขาบอกว่าเจ็บไม่จำต้องซ้ำกันอีกรอบนะครับผม ได้ไปอีกเท่าไหร่ ได้ไปอีก 3,864 บาท 40,000 แล้วเด้ กำไรไป 35,000 แล้วเด้ เอาแม่ โอ้โหเหลืออีก10รอบ10รอบนี้ให้แบบ ครึ่งแสนนี่คือแบบ เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้ต้องเสียเปล่า อย่าให้ต้องเสียเปล่า โอ้โห ได้มาอีก 5,488 บาทครับ บอกเลยรอบนี้มีเฮ มียาวๆอ่ะ คูณไป53แล้ว เหลืออีก7รอบ โอ้ โอ้ เฮ้ยอย่าให้มันเสียเปล่าสิวะ อย่าให้มันเสียเปล่าสิวะ โอ้โห ได้มาอีก 2,411 บาทครับผม เฮ้ยมันเกือบครึ่งแสนแล้วเด้ ทุน 5,000 เด้ดิ โอ้โหสงสัยต้องยกเกมนี้ให้เป็นลูกรักแล้ว อ่ะรวมเลยนะฮะ 49,497 บาทครับผมในทุน 5,000 บาท ถือว่าปังนะครับแต่ว่า เราซ้ำรอบ2เท่านั้นเองคือเจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบ ซื้อในเบ็ด70 บาท ก็คุ้มนะฮะผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่ มันแล้วแต่ดวงมั้งผมไม่แน่ใจแต่ว่าถือว่าคุ้มนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ผมว่ากำไรพอสมควรแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ทางช่อง78สปินของเรานั่นเองแล้วก็มี ลิงก์กลุ่มนะฮะอยู่ตรงใต้คอมเมนต์นะครับผม เข้ามาจอยกันได้นะฮะอยู่ในกลุ่ม